สวัสดีครับ สวัสดีชาวพฤษภนะครับ ทั้งลัคนาพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภทุกๆท่านกันเลย นะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้ง กับเปิดฟ้าส่องดาวนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษดวงรายปีนะครับ ปีฉลูปีวัวทองคำนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนานะครับ สถิตอยู่ในเรือนของราศีพฤษภนะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภเอง ซึ่งก็คือเกิดอยู่ในช่วงระหว่างของวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนของทุกๆปี ก็คือราศีพฤษภนะครับ ก็คือสามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ และสำหรับชาวพฤษภนั้นนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ในช่วงปี หกสิบสาม นั้น หรือว่าช่วงปีที่มันผ่านมา ค่อนข้างที่จะมีความผันผวนแล้วก็วุ่นวายอยู่หลากหลายเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ดาวพระศุกร์ดาววาสนา โคจรวิปริตอยู่ในช่วงประมาณของเดือนพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎานะครับ ชีวิตช่วงนั้นค่อนข้างที่จะเกิดอุปสรรคแล้วก็ปัญหารอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องของนะครับเงินเงินทองทองแล้วก็ความรัก ประกอบกับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสเอง ซึ่งมาจากเรือนราพะโชคลาภแล้วก็เรือนมรณะด้วยนะครับ มีการสถิตอยู่ในภพที่เจ็ดต่อดวงชะตาเล็งเข้าหาลัคนาจุดเกิด แล้วก็โยกย้ายเข้าสู่เรือนมรณะไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะ นะครับ ก็ต้องบอกว่าดวงชะตานั้นพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ ประกอบกับอีกพระราหูเจ้าเรือนการงานเองก็ ก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ในเรือนของกระดุมพระหรือว่าการเงิน เออกระเป๋ารั่ว <laughs> นะครับ โดนพระราหูค้นทรัพย์แย่งทรัพย์ไปนะครับ หลายท่านนั้นอาจจะได้ซื้อทรัพย์สินใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วงปีที่ผ่านๆมานะครับ แต่พระราหูก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับ ดาวพระศุกร์ดาววาสนาของชาวพฤษภเองนะครับ ถึงแม้ว่ากระเป๋าจะรั่ว แต่ว่าก็มักจะได้รับเงินมาแบบง่ายๆงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ พวกเงินที่มาลอยมาตามอากาศเออนะ เงินมาจากทางไกล นะครับ เงินจากต่างประเทศ เงินจากการประกันหรือว่า ได้จากการ ซ่อมบำรุง ได้จากการทำของเก่าพวกนี้นะครับเออเงินจากคำพูดของคุณเองนั่นแหละที่ไปชักชวนหรือว่าไปโน้มน้าวให้คนอื่นนั้นเขาเห็นด้วยเขาคล้อยตามแล้วก็เขาก็เอามาให้คุณเออนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ และตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนที่เพิ่งจะผ่านมานะครับ พระราหูท่านก็ได้ยกย้ายออกจากเรือนการเงินกลับเข้ามาทับตัวของชาวพฤษภเองนะครับ ประกอบกับ ดาวทั้ง พระเสาร์นะครับ แล้วก็ทั้งพระพฤหัสเองต่างก็เป็นหนึ่งในสามตรีเทพใหญ่ มีการโคจรแบบผันผวนนะครับ เอาลองไปสังเกตดูเถอะครับ ตั้งแต่วันที่สิบกันยายนที่เพิ่งจะผ่านมานะ ชีวิตของพวกคุณนั้นเกิดความผันผวนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะ หลายคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงงานนะครับ มีการปรับเปลี่ยนไป นะ หลายคนได้ซื้อรถใหม่ ได้เปลี่ยนรถใหม่ บางรายก็อาจจะได้ซื้อบ้านทำบ้านสร้างบ้านหรือว่าได้ซ่อมแซมเพิ่มเติมบ้านเรือนนะครับ หลายคนมีอาการเจ็บป่วยออดๆแอดๆไม่ทราบสาเหตุ ไปพบหมอไปหาแพทย์ก็ตรวจไม่เจอ ไม่สามารถตรวจพบสาเหตุของอาการได้นะครับ ก็ได้แต่รับประทานยาเองหรือไม่ก็เข้าๆออกๆคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำนั่นแหละครับ พระราหูอีกในหนึ่งก็คือตัวมอดสัตวาที่คอยชอนชัยกัดกินให้สูญสิ้นส่วนทั้งหลายนะครับเป็นไม่เยอะหรอกครับ เป็นไม่มาก แต่ว่าก็จุกจิกรำคาญใจนะ เป็นโรคเวรโรคกรรม อย่าเพิ่งได้กังวลใจไปครับ หากใคร กำลังพบเจออยู่ก็ขอให้เน้นเรื่องของ ศีลทานให้มากๆนะครับ ปีหกสิบสี่พยายามทำทานให้บ่อยๆนะครับ อย่าทำแค่ครั้งสองครั้ง ทำให้เป็นประจำเลยนะ มันเป็นช่วงพระราหูทับตัว จะค่อนข้างช่วยแบ่งเบาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับตั้งแต่ประมาณช่วง เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นเองตามลำดับลำดับนะครับ อาการที่เคยเป็นๆอยู่ก็จะเริ่มเบาลงลดน้อยถอยลงไปเองนั่นแหละครับ ก็อย่าได้กังวลใจกันไปเลยนะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นหากมองภาพรวมๆเข้าแล้วนะครับ จะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเกี่ยวกับการงานอยู่นะ งานค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีอุปสรรคมีปัญหามีบททดสอบเข้ามานะครับ ทดสอบคุณอยู่ค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาของงานเองนะครับ แล้วก็เรื่องของผู้คนร่วมงานนะครับ หรือว่าคนรอบข้างนั่นแหละ ผู้รับผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน แล้วก็บริวารด้วยนะครับ ต้องอาศัยความใจเย็นนะครับ แล้วก็ความมีสตินะครับ แล้วจะแก้ไขได้นะครับ แล้วนอกจากจะแก้ไขได้แล้วยังจะพลิกกลับจากความวุ่นวายกลับกลายมาเป็นผลดีต่อตัวคุณเองด้วยซ้ำไปนะครับ ผลงานที่คุณทำได้นั้นในขณะที่คนอื่นนั้นทำไม่ได้นะครับ จะปรากฏเด่นชัดต่อสายตาผู้คนรอบข้าง เกียรติยศและก็ระดับชื่อเสียงจะพอกพูนและเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว คุณจะกลับกลายเป็นผู้ที่มีคุณค่าต่อองค์กรหรือว่าสังคมการงานที่คุณสังกัดอยู่อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าด้วยพระราหูที่กำลังทับลักอยู่นั้น ชาวพฤษภก็คือหนึ่งในสองของทั้งสิบสองลัคนาราศีนะครับ ที่ได้รับผลดี เออดังคำกล่าวที่ว่าอสุรินมาดแม้นจรกุมลัก เมษพฤษภตามจากเลือดแล้วคืนคุณเสมอพงนะครับ ปัญหาจะเข้ามาก่อนนะ มาให้ได้แก้ไขก่อน หากไม่ยอมแพ้ไปเสียก่อนแล้วจะได้ดีเองนะครับ แต่ผมก็กังวลกังวลนะครับ อดกังวลใจไม่ได้ พอเหลือไปมองเห็นพระราหูที่กำลังทับตัวของท่านอยู่ เออ พระราหูก็คือ ธาตุลมนะครับ มีความผันผวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่หนักแน่นไม่มั่นคงเอาเสียเลยนะครับ ฉะนั้น หากเกิดปัญหาขึ้นในงานนะครับ พยายามฝืนอดทนกันนิดหนึ่งนะครับ ฝืนใจกันสักหน่อยนะครับ ฝืนทนทนทำต่อไปอีกสักนิดนึง ผมมองว่านะครับ หลายๆจุดหลายๆอย่างนะครับ รวมทั้งปัญหาจะคลี่คลายตัวลงไปเองอย่างแน่นอนละครับ และก็อีกจุดหนึ่งที่จะขอเตือนชาวพฤษภไว้นะครับ ก็คือพระราหูทับลักษณ์นั้นให้จงระมัดมักอริรอน อย่าไปพลั้งเล่คนวอนกิจลับธุระพาน จองคุณจะคืนโทษธุระโยชน์ประหนึ่งพาน บินโบกธุระสถาน ก็ประทุษทะเบียนบีนะครับ อยู่ให้ห่างจากผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะ แนวทางไหนที่มันไม่โปร่งใสมันไม่ตรงไปตรงมาก็ขออย่าเอาตัวเข้าไปเกลือกกลั้วนะครับ เรื่องแดงเรื่องฉาวขึ้นมาตัวคุณเองทั้งนั้นที่จะเป็นผู้รับเคราะห์นะ และในเรื่องของการงานนั้นตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสิบสาม ที่เพิ่งจะผ่านมานะครับ แล้วก็จะเข้าไปช่วงปักแรกของปี หกสิบสี่ ด้วยโดยเฉพาะ ช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนา สาม เดือนแรกเนี่ยนะครับ ความผันผวนของการของงานยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับ มันเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการของงานค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว งานในปี หกสิบสี่ นั้นทั้งเนื้อหาและก็วิธีการจัดการวิธีการดำเนินของงานต่อจากนี้เป็นต้นไปจะเปลี่ยนแปลงจะแปลกไปจากเดิมค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ จากช่วงมกราไปจนถึงมีนาคมนะครับ ยังเป็นช่วงทดสอบฝีมือนะครับ ลองผิดลองถูกกันอยู่ก็อย่าได้ชะล่าใจกันไปนะครับ อารมณ์ก็อย่าหุนหันพลันแล่นนะครับ มันผูกมิตรกับผู้คนเข้าไว้ มันศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานของคุณนั่นแหละให้เป็นอย่างมากนะครับ ให้พอกพูนสติเข้าไว้ จะเป็นการดีต่อตัวคุณเองทั้งตอนนี้และก็ในอนาคตด้วย แล้วก็เตรียมตัวนะครับ รับกับความไม่แน่นอนในจังหวะช่วงนี้ด้วยกับความผันผวนนะครับ อาจจะมีการโยกย้ายงานสลับตำแหน่งนะครับ ความรับผิดชอบหรือว่าหน้าที่ของงาน หรือว่าอาจจะได้รับคำสั่งเจอคำสั่งให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันก็เป็นไปได้นะครับ ในช่วงจังหวะของสามเดือนแรกนี้ และงานนั้นจะก้าวหน้าหรือว่าก้าวกระโดดมากน้อยสักแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสามเดือนแรกนี้อีกเช่นกันล่ะครับ ก็ขอให้ทุ่มเทไปสุดๆเลยนะ พวกงานต่างแดนนะครับ งานทางไกลงานออนไลน์สื่อโซเชียลนะ งานเบื้องหลังคอยสนับสนุนความสำเร็จของผู้อื่นอย่างลับๆ อย่างเช่น ลูกจ้างหรือว่าพนักงานในหน่วยงานนะครับ องค์กรต่างๆนานา พวกงานฟรีแลนซ์เอง หรือว่าเกี่ยวกับงาน ของกินของใช้ของสวยงามของเก่าของแก่ หรือแม้กระทั่งของใหม่ของนำของล้ำสมัย ก็ทำได้หมดเลยนะครับ โอ้ยชาวพฤษภนี้พวกคุณไปได้หมดเลยนะครับ สัญลักษณ์นั้นก็คือกระทิงดุ สวยหล่อถึกทนเป็นคนสู้งาน <laughs> นะครับ แต่ว่าในปี หกสิบสี่ นั้นมีพระราหูมาเป็นบททดสอบนะครับ ปัญหาก็จะเป็นปัญหาขี้หมูราขี้หมาแห้งนั่นแหละครับ เราเป็นดินนะครับ หนักแน่นดังขุนผาไฉนลมที่มาจากท้องฟ้านภานะครับ ไม่มีแม้กระทั่งตัวตนจะมาโค่นล้มเราลงได้นะครับ ระวังแค่การโจมตีทางความคิดนั่นแหละครับเออทุกๆปัญหานั้นทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ยกเว้นตัวของคุณเองจะทำทุกอย่างให้มันพังลงด้วยมือของคุณเอง จุดนี้ต้องระวังนะครับ พอก้าวข้ามผ่านเข้ามาหลังช่วงเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ การงานจะลงตัวมากขึ้น ความกดดันต่างๆก็จะลดลงนะ ปัญหาหลายๆอย่างมันก็จะเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้น ขยับดีมากขึ้น แก้ไขได้มากขึ้นนะครับ มีการขยับอย่างเป็นจังหวะจากคนได้มากขึ้นนะครับ สถานการณ์ก็จะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับลำดับเองนะครับ มีช่วงเดือนตุลาคมอยู่นิดหนึ่งนะครับ ที่การงานนั้นจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับ คุณอาจจะต้องทุ่มเทพลังกายพลังใจเป็นอย่างมากเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดความสำเร็จในช่วงณเวลาเดือนนั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นไปนะครับ หลังจากเดือนตุลาผ่านไปแล้วก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีจะเกิดโชคมีลาภตามมา ถือเป็นเรื่องที่ดีของการของงานอย่างแน่นอนละครับ การเงินนะครับ ดาวการเงินของชาวพฤษภนั้นก็คือดาวพระพุธนะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบสาม ที่เพิ่งจะผ่านมานั้นเป็นอย่างไรก็ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับ เออ ตั้งแต่ต้นคลิปนะ พระราหูแอบล้วงทรัพย์ แอบขโมยตังนะครับ กระเป๋าแห้ง <laughs> แต่พอผ่านเข้ามาปี หกสิบสี่ นั้นนะครับ ราหูท่านได้ยกย้ายออกจากเรือนการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนนะครับ ปี หกสิบสาม ที่เพิ่งจะผ่านมานั่นแหละครับ ผมมองว่านะครับ การเงินของพวกคุณนั้นค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะ ถึงแม้ว่าหลายๆท่านนั้นอาจจะแย้งว่า เอ้ย มันยังมีความเครียดอยู่เลยครับอาจารย์นะ มันยังมีความกังวลอยู่เลย ก็แน่นอนล่ะครับ เนี่ยบาปพระเคราะห์ยังทับตัวท่านอยู่นะครับ จิตไม่สงบหรอกครับ เรื่องราวร้อยแปดพันเก้านะครับ รอบๆตัวสุมหัว เออ พระราหูกำลังเล่นงานทางความคิดนะครับ ศีล สมาธิ ความสงบเท่านั้นนะ ที่จะช่วยบรรเทาคุณได้ แต่สำหรับเรื่องของการเงินนั้นก็จะเป็นการเสียไปจ่ายไปหมุนไปกับการลงทุนนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่ามันจะพอดีจนเกินไปนะครับ แต่ผมก็ยังมองเห็น ว่าคุณนั้นหมุนไปได้อยู่นะครับ ยังจัดการบริหารไปได้อยู่ แต่วงรอบมันอาจจะหมุนเร็วมากขึ้นกว่าเดิม อาจจะต้อง เน็ตต้องเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมก็เท่านั้นแหละครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วง ผมมองว่าไปได้นะครับในเรื่องของการเงินต่างกับปี หกสิบสาม ที่เพิ่งจะผ่านมาเลยล่ะครับ เงินที่เสียไปที่จ่ายออกไปนั้นหายจ้อยไปกับสายลมเลยครับ <laughs> ไม่มีหมุนกลับเข้ามาอีกเลยนะ ฉะนั้นจุดต่างทางการเงินในปี หกสิบสี่ กับปี หกสิบสาม นั้นค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างแน่นอนละครับ ดีขึ้นอย่างแน่นอนละ และหากมีเงินเหลือเก็บเข้ามาหมุนเก็บเข้ามานะครับ อย่าเอาไปเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ให้เอาไปลงทุนหมุนต่อนะครับ ให้เกิดประโยชน์ให้มันมากมายนะครับ จะได้มีกำไรสร้างรายรับรายได้มากมายพอกพูนเพิ่มขึ้นนะครับ ช่องทางหลากหลายในการทำมาหากินก็จะได้แตกแขนงออกไปนะ จะเป็นการดีต่อตัวพวกคุณเองนะครับ ชาวพฤษภ ช่วงประมาณต้นต้นปีนะครับ มกราไปจนถึงมีนานั้นอาจจะมีรายจ่ายเยอะอยู่สักหน่อยนะครับ หมุนเงินฝืดอยู่สักนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีเรื่องต้องเคลียร์หลากหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินเก่าๆ แต่พอสะสางผ่านไปได้แล้วนะครับ ประมาณช่วงตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย การเงินจะเริ่มขยับได้ดีขึ้นคล่องขึ้นไหลลื่นขึ้นนะครับ มีเงินเหลือให้ได้คิดถึงเรื่องของการต่อยอดทางธุรกิจมากขึ้นเองนะครับ ชาวพฤษภนั้นหลายท่านช่วงจังหวะนี้ อาจจะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้ทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารนะครับ อาจจะได้สินเชื่อนะครับ เพื่อมาต่อยอดทางธุรกิจ ให้ต่อยอดสูงขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ และก็ต้องขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่พระราหูทับตัวสำหรับ ชาวพฤษภนั้นนะครับ จะมีโชคมีลาภ นะครับ มีรายได้อะไรที่มันเข้ามาแบบง่ายๆอยู่ หากมีเข้ามานะครับ ต้องแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญทุกครั้งเสมอไปนะครับ อย่าไปผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมื้อรืนเดี๋ยวปลายเดือน อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นทุกขลาภได้มาจะเสียไปโดยเหตุใดเหตุหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เตือนกันเอาไว้นะ ความรักนะครับ พอพูดกันถึงเรื่องของความรัก ผมก็เหลือบไปมองเห็นพระราหูที่กำลังทับตัวของท่านอยู่ แล้วก็เล็งลงมายังเรือนคู่ครองนะครับ <laughs> คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังประเด็นในเรื่องของมือที่สามกันให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ พวกเรื่องของความหึงหวงเนี่ยนะ ทั้งในส่วนของตัวของคุณเอง แล้วก็ในส่วนของคู่ของคุณนะ ในปี หกสิบสี่ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับนะ อย่าได้คิดที่จะบริหารเสน่ห์เล่นๆไปไวไฟมากๆนะครับ ก็ต้องบอกกันเอาไว้ก่อนนะ มีประเด็นขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเรื่องจุกจิก คอยติดตามจิก คอยติดตามหลอกหลอนคุณไม่ให้เกิดความสงบได้นะครับ ไม่จบไม่สิ้นเลยนะ ต้องบอกเอาไว้ก่อน และในลักษณะของบาปพระเคราะห์นะครับ ที่ท่านเล่นงานทางด้านความคิดทางด้านจิตใจนะครับ ไปสถิตอยู่ที่นะครับลัคนาจุดเกิดไปกุมอยู่ที่หัวของท่านแล้วก็เล็งลงมาใส่ยังเรือนคู่ครองนะ ระมัดระวังมุมของการจุกจิกกันนะบางคู่ตัวของคุณอาจจะไปจุกจิกจ้ำจี้จ้ำไชนะครับควบคุมมากเสียจนเกินไปกับคู่ของตัวคุณเองนะครับหรือในทางกลับกันคู่ของคุณอาจจะมาจุกจิกกับคุณก็เป็นไปได้นะครับ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ห่างเหินกันหรือว่าเบื่อหน่ายกันในช่วงจังหวะณตรงนี้อยู่ฉะนั้นนะครับในความสัมพันธ์ การปล่อยวางบ้างนะครับการอารุ่มอร่วยการให้อภัยซึ่งกันและกันการให้พื้นที่ช่องว่างซึ่งกันและกันนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะนำพาชีวิตคู่ให้อยู่รอดปลอดภัยผ่านพ้นไปในปีหกสิบสี่ได้นะครับ หลายท่านอาจจะมีแย้งอาจารย์นะว่าแหมอาจารย์ก็คู่ของหนูน่ะเขาเปลี่ยนไปนะจะให้หนูปล่อยผ่านจะให้หนูเฉยๆได้ยังไงมันทำใจบ่ได้ <laughs> ก็เข้าใจละครับว่าต้องควบคุมอยู่บ้างแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะมุมของดวงดาวในปีหกสิบสี่นั้น เรื่องคู่มันมีเกณฑ์ที่จะแหนงหน่ายกันอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมจนเข้าสิงหาเนี่ยนะสองเดือนนี้เป็นช่วงที่เปราะบางมากๆอันตรายเป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างน้อยที่ ต้องระมัดระวังก็ควรจะ ระมัดระวังสองช่วงของเดือนนี้นะครับก็คือกรกฎาสิงหานะครับเป็นสำคัญเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอให้กำลังใจกันสักนิดหนึ่ง พระราหูที่กำลังทับตัวของคุณอยู่เนี่ยถึงยังไงท่านก็ให้คุณต่อชาวพฤษภอยู่นะครับ มันเป็นกรรมเก่าที่ต้องเผชิญผ่านพบผ่านเจอนะครับ ความรักนั้นผมมองว่ามันยังคงไปต่อได้อยู่แหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีการตกลงกันการคุยกันกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะครับชาวพฤษภนั้นผมมองอยู่แล้วแหละว่าคุณนั้นน่าจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานเป็นหลักนะเรียกได้ว่าเอางานไว้ก่อนว่าอย่างนั้นเถอะนะฉะนั้นประเด็นของเรื่องของความรักก็น่าจะมาเป็นอันดับสองรองลงไปนะครับหางานเยอะอาจจะมีการ ห่างเหินกันในบางช่วงบางจังหวะบางเวลานะครับอาจจะ ปล่อยผ่านบางปัญหานะครับเอางานไว้ก่อน <laughs> เอออาจจะเป็นปีที่ต้องบริหารนะครับแล้วก็ balance ถึงความสมดุลกันให้ดีระหว่างเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของรักนะครับ ส่วนคนโสดนั้นนะครับควรจะคบหาดูใจกันไปแบบยาวๆก่อนนะครับจังหวะของการลงหลักปักฐานนั้นมันก็ยังมีอยู่แหละแต่ว่ามันก็ยังอ่อนโคลนเคลนอยู่นะครับ ในดูดูแล้วในเรื่องของการของงานนั้นมาเด่นมากเสียกว่านะครับถ้าเพิ่งจะเริ่มคบกันใหม่นะครับรู้จักกันใหม่ควรจะศึกษาดูใจกันไปแบบยาวๆก่อนนะจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวกันทีหลังนะครับ ก็คงต้องขอฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับชาวพฤษภประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้เข้ามานะครับ ปี หกสิบสี่ เป็นปีที่งานค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับ งานตัวเองก็เยอะ งานคนอื่นก็แยะนะครับ ธุระของคนอื่นก็เปรียบดังธุระของตัวเองนะ โอ้ย มันปวดหัวเหลือเกินล่ะครับ แต่ทำไปเถอะครับ มันจะดีเองล่ะนะครับ อย่าหนีงาน อย่าหนีปัญหานะครับ มันเป็นสิ่งที่พวกคุณนั้นจะต้องจัดการ จะต้องรับผิดชอบนะครับ หากแก้ไขไปได้แล้ว จะดีตามมาเองนะครับ ความวุ่นวายนั้นมันจะอยู่ในช่วงแรกๆเท่านั้นแหละนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับกลายมาเป็นดีแล้วก็โดดเด่นภายหลังเองนั่นแหละครับ ทุกอย่างในปี หกสิบสี่ นะ อย่าอ่อนแรงนะครับ แล้วก็อย่าผ่อนแรงไปเสียก่อนนะครับ ที่สำคัญโฟกัสแค่ตัวเองนะครับ อย่าทำอะไรแผลงๆ อย่าคิดอะไรแบบผิดๆ เพราะว่าปี หกสิบสี่ นั้น ปัญหาส่วนมากล้วนมาจากจุดเริ่มต้นที่ตัวของคุณเป็นหลักนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการของงานนะครับ ใครหมุนเงินอยู่ฝืดเงินอยู่นะครับ ก็ขอให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับ คู่ถึงแม้ว่าอาจจะจุกจิกกันอยู่บ้าง แต่ผมก็มองเห็นถึง ความเป็นปึกแผ่นนะครับ เขาก็อุ้มชูกันคุณดีอยู่นะนะครับ ขอให้ธุรกิจการงานนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยความสะดวกสบายนะครับ เงินทองไหลเนืองนอง ห่างไข้ไร้เจ็บพ้นทุกภัยนะครับ ขอให้ กายแล้วก็ใจสุขสงบตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ สวัสดีปีใหม่ครับ